ถามหลวงตา เนื่องจากว่ามีข่าวแม่ทัพภาคที่2นะครับก็คำถามแรก แม่ทัพภาคที่2เคยไปพบพระสิ้นคิดเนี่ยอยากให้ช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ตอนนั้นแกยังเป็น พลตรีอยู่พลตรีบุญสินอยู่เนาะถ้าจำไม่ผิด เนาะ ตอนมากราบหลวงตาเนี่ย หลวงตาก็เลยเห็นว่า คนนี้ มีลักษณะดีมากๆสำหรับทหารเนาะ สำหรับนักรบ พลโทบุญสินเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยแกเป็นคนที่ <coughs> คนจริงอ่ะพูดง่ายๆคนจริงใจเป็นคน พูดง่ายๆไม่ค่อย ดูลักษณะของแกแล้วเป็นคนที่น่ารักมากๆและก็เป็นคนจริงอ่ะเป็นคนจริงรู้ไหมเป็นนักรบเป็นทหารแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า อาหารอาชีพอ่ะ ฮะ หลวงตาก็เลยบอกว่าเฮ้ย มึงจะได้เป็นแม่ทัพ <laughs> มาแต่หลังจากนั้นมาแกก็ขึ้นมาเป็นแม่ทัพน้อยก่อน นะพอต่อมาแกก็ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สองจริงๆอะเนาะแล้ววันมาวันนั้นหลวงตาก็ได้มอบเหรียญหลวงตาให้ คือหลวงตามีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่ง ซึ่งเอาไปใส่ ไปอัดกรอบทองคำอ่ะ3 บาท ไม่มีอะไรจะฝากมันก็เลยสงสัยจะเป็นสมบัติของมันมันก็เลยยกให้มันเนาะ พลโทบุญสินตอนนี้ก็กำลังมาแรงเขาเรียกว่าอะไรนะ มนแคนว่างั้น
ตอนนั้นทำไมหลวงตาถึงได้มอบพระเลี่ยมทอง3 บาทให้อะครับ
เป็นของที่ระลึก เพราะว่าเหรียญที่ให้ไปเนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงตาคิดว่า มันมีน้อยมากที่หลวงตาจะให้เพราะว่ามันไม่มี พอดีบังเอิญมันมีอยู่เหรียญหนึ่งที่มันมี2 เหรียญวันนั้น เหรียญหนึ่งก็เลยให้ผู้บัญชาการ อะไรนะ ค่ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่เข้ามาด้วยกันนะเนาะ ตอนนั้นยายรู้สึกว่าจะยศเป็นพลตรีเนาะ <coughs> นะ
แล้วในตอนที่เจอกันเนี่ยหลวงตาคิดอะไรเห็นอะไรในตัวแม่ทัพคนนี้บ้างไหมครับ
โอ้โหบุญสินนี่เป็นคนดีนะ เป็นคนที่มีพูดง่ายๆดูลักษณะ
อืม
ไม่รู้ล่ะมันเป็นความรู้สึกของเราเองว่าเฮ้ยไอเนี้ยเนาะต้อง ขึ้นมาเป็นแม่ทัพเป็นผู้นำได้เพราะลักษณะของเขาเนี่ย มันจะโดดเด่นนะโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาเนาะ
แล้วในคลิปหนึ่งอยากทราบว่าเหมือนหลวงตาทักว่า อนาคตอาจจะได้ไปได้ไกลก็เลยอยากจะถามว่าทำไมถึงรู้ว่าแม่ทัพจะไปได้ไกลครับหลวงตา
อ๋อ เพราะว่า มันเป็นเซนส์ของหลวงตาหรือเปล่าเขาเรียกเซนส์ไหม
ครับ
บางทีหลวงตาไม่ค่อยได้ทักใครนะ แต่พอมองเห็นพลโทบุญสินเนี่ย มันรู้สึก มันเป็นลักษณะของนักรบอ่ะรู้ไหม มองในตัวของเขาเขามีแววที่เป็นนักรบเนาะ และเขาก็เป็นคนซื่อสัตย์ด้วยคนซื่อซื่อสัตย์อ่ะซื่อสัตย์เนาะ
อืม
บุญสินภาคกลางเป็น
คือเวลาหลวงตาดูหน้าพูดคุยแล้วรู้สึกว่าแม่ทัพเป็นคนยังไงนะครับ
โอ้เป็นคนดีมากเป็นคนดีมากเนาะ <coughs> นะบุญสินเนี่ยเป็นคนดีมากๆไอ้กุ้งไอ้กุ้งเขาเรียกบิ๊กกุ้งตอนนี้เขาเรียกบิ๊กกุ้งแต่หลวงตาก็ตามสไตล์หลวงตาก็เรียก <laughs> ไอ้กุ้ง <laughs>
ครับก็สุดท้ายก็อยากจะให้หลวงตานะครับให้กำลังใจทหารทุกคนหน่อยครับแล้วก็ช่วยให้หลวงตาเนี่ยอวยพรให้หน่อย
โอ้ทหารทุกคนเนี่ยเราต้องให้กำลังใจเขาลำบากมากนะอยู่ชายแดน เนาะถ้าพูดถึงเรื่องทหารเนี่ย เห็นไหม ถุงเท้าเนี่ยสำคัญเห็นไหมหลวงตาใครจะรู้เลยว่าทหารที่ลาดตระเวนอยู่ชายแดนบางทีเนี่ยกางเกงในเห็นไหมมันจะ ทำให้ไข่บวมเลยแหละและก็ขาเนี่ย แสบ มาเพราะว่านั้นมันไม่มีเวลาที่จะไปส่งไปซักอะไรหลวงตาก็เลยว่านี่หลวงตาก็ซื้อกางเกงในไปเยอะละ แต่ว่าป้าไม่หลวงตาไม่ได้ไปเองก็คือทางผ่านทางทหารผ่านศึก โครงการทหารผ่านศึกนะที่ไปมอบให้นะแล้วก็ได้รับ นี่คือการให้กำลังใจเนาะนี่วันที่25หลวงตาก็จะให้กำลังใจเขา เพราะว่าคนก็คงตามไปเยอะอยู่เหมือนกัน ได้ยินว่าติดต่อมาอยากไปให้กำลังใจทหารชายแดนเนาะหลวงตาก็ให้กำลังใจตลอดแหละเพราะว่าอย่างน้อยเนาะ เขาก็มานิมนต์หลวงตาไป ไม่นิมนต์หลวงตาเขาก็มาหาอยู่เรื่อยๆ นะทุกแม่ทัพนั่นแหละเนาะเพราะหลวงตาถือว่า หลวงตาทำหน้าที่ของพระไทย นะ พระไทยเราเป็นคนไทยเราเป็นพระไทยในสิ่งที่เราให้กำลังใจเขาได้เราก็จะให้ตามสมณสารูปหลวงตาขอให้กำลังใจทหารหรือตำรวจตระเวนชายแดนหรือทุกๆคน ตามเขตชายแดนไทยเขมรหรือคนไทยทุกๆคนนั่นแหละเนาะขอให้สำนึกเนาะ มีน้ำใจและก็ขอส่งกำลังใจให้ทหารและตชด22ที่อยู่ทุกๆนายทุกๆท่านด้วยเนาะแล้ววันที่25หลวงตาก็จะไปเยี่ยมทั้งช่องบกและก็เขาพระวิหารด้วยเนาะก็ขอ ฝากกำลังใจไปแค่นี้เนาะสาธุเนาะ
สาธุครับ